สบายดีปะลุงนะเต้
ไปลุงปั่นเอา
สบายดีละ
สบายดีลุงปั่นเอา
สบายดีพุทธศิลป์
ไปลุงปั่นเอา
อยากเมื่อไร บ่ อยากเมื่อไร จังไหนจังเมื่อจังไหนจังเมื่อ อันนี้ก็เสาเนาะพี่น้อง อันนี้บ่เสาของพ่อน่ะ โอ้ จักแมตในระดับรถเคนนะมันยกนี่เนาะ ฝาเสาเนาะโอ้สูง ระดับพุ่นละเสาตอหม้อ นั่นก็สร้างใหญ่ อันนั้นก็สร้างใหญ่เพิ่นจบมาแต่ไสก็ เทิร์นสองเนาะ <laughs> สร้างนิดพี่น้อง โอเคพี่น้องพบพ่อกับ ช่องอาอึ่ง Family คือเก่า มื้อนี้มาซอยลุงเพิ่นอยู่ วงสีเข้าเนาะพี่น้อง ของเจย้อยเพิ่นมาก่อนี่แหละ ก่อผาเศร้าเนาะ กับสร้างนิดเพิ่นกับลูกน้องลุงเตี้ยเพิ่นอีกคนนึง รวมทั้งอาอึ่งน้ำเนาะพี่น้อง ก็ ซอยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องหาเงินหาคำลงไห้ลงหน้าเนาะ ก็มีเวียกอยู่ใส่ก็ไปเฮ็ดซอยเพิ่น ก็ไผจ้างก็ไปเนาะอาอึ่งก็ ถ้า มีเวลาก็ซอยผู้นั้นผู้นี้เนาะโอเคพี่น้อง อ่ะ อันนี้สิ ก็ซอย สร้างนิดเพิ่นเนาะพี่น้องอยู่บ้านใกล้กันกับอาอึ่งอะไรพี่น้อง
น้อยน้อย สวนริงตักยากดอก
แถวดงพุง
เอาทิมน้ำน้องเลย
แล้วก็จังฮอดบ้านอาอึ่งเนาะพี่น้อง โอเค
ย่านเนาะ
ไทย อ่าโอเคพี่น้องอันนี้ก็สิได้เตรียมตัวเมื่อเลยพี่น้อง อ่าพุ่นละเมื่อแกงกระเบาพุ่นละพี่น้องค่อยคำลงแรงเลย ก็ ตอนเมื่อก็สิมาเอากระปุ่นเฮือนป้าอีกเนาะพี่น้องเพิ่นเสียดกระปุ่นเลี้ยงหลานกับสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลง เอฟ ซี มัดสุขุสุคนเนาะ สบายดีนะ สบายดีสมาเล็ก
สวัสดี
ฮะ เฮ็ดหยังอยู่อ่ะนะเกมขนาดเนาะฮะ กินขนมอีก <laughs> เบิ่ง เบิ่งนำกันนั่นแหละบ่มีสบายดีถ้าพุทธศิลป์
สวัสดีลุงปนา
ขนมไผเอาให้อ่ะนะ เมากระปุ้นพี่น้อง รวมญาติมันนี่สำเร็จเด็กน้อยเต็มอยู่นี่ยังอีกอยู่เฮือนผู้สอง <laughs> เมากระปุ้นเฮือนปลาเล่เพิ่นพี่น้องมันปลาเล่เพิ่นเฮ็ดกระปุ้น
เห็ดอีกแล้วกับพุ่นนะ
เลี้ยงเด็กสำเร็จเด็กน้อยแหละตัวนี้แหละ น้ำยัง
น้ำปลาดุก
น้ำปลาดุกนี่ปลาดุกฟัน
ลูกไง เจ็บมือ เมื่อเงินอีหลา
ทางนี้ก็บ่ฮ้อนบ่ทางอ้าเท่าจึกดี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 จึกดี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  หวด
มาถ่ายเมื่อใดก็ชุดเก่าเนาะโอ้ย
ฮะ จึกดีดีดี ฮ้อนแล้วอ้วนอ้วนนี่นี่ป้าเท่า โอ้ ซ้ำซ้ำมงพุดแล้วก็ยักอันนี้
มาถ่ายเมื่อใดก็ชุดเก่านะมาอีหลามาคนงาม แต่กูก็ไม่เพชรขาถ่ายอ่ะเป็นกระบี่เป็นตู้ตู้กระบี่เป็นตู้ เห็นบ่เห็นบ่ในนี่เห็นบ่เห็นบ่
กิน
เครื่องเฮาเมื่อใดมาดิง <laughs> เครื่องพี่น้อง เอฟ ซี เท่าทางเมืองไทยเมื่อใดมา
สบายดีมื้อนี้
จักว่าฮอดน้องไผ่ตะวัน
กินข้าวปุ้นกันเนาะพี่น้องพันฮอด
ฮอดละ ขอบคุณขนมจีนพี่น้องป้าเพิ่นเฮ็ด
เออ
เดี๋ยวสวัสดี
บ่ได้ละ
เห็ดแล้วเมื่อกินเพื่อนนะลูกเด้ออะ
เอามาถ้าแจ็คแจ็คแจ็คมาเอาถือลูกมา
เจ็บมากระปุ้นลูกมากระปุ้นมาสู่น้องกินลูก
แน่น
อันนั้นต้อยแม่กับปี้ฮะน้องสินอนป้าฮะเอา
น้องนอนประจำ
สองสี่
สีนู้นเร็ว
ห้าหก
ที่นอนเลย
สินอนแล้ว
ที่จะมึงมึง
หก
อากระปุ้นฮะป้าจับให้
นอนเลยนะ
แปด
ละฮะ
จะมึงมึง
มีเงินอีก
อ่าฮะ
นอน
สองอ่ะ
กระปุ้นฮะตรงกระปุ้นฮะเอาไปกินผู้ใด
ส่วนลุงก็นอนอยู่ในพี่น้อง
สิ่งใหญ่ๆค่ะ
เบิ่งมวยเบิ่งโทรทัศน์
สิ่งรถตันไต่นะ
ลุง ลุงใหญ่ ลุงเตี้ย
มามาบวกไหม
ชิงมาได้ไหม
มืดนิดหนึ่ง
ขนมมันนี่บอกมันจงไว้ใส่บาทแล้วบ่สองนั่นนะ มันจงไว้ใส่บาทสองอันบ่
พอละ
ยาในแม่ก็สิเอาตู้เย็นในแบ่งมาใส่จากหันนี่ดิ ป้าจะหันป้าอันนั้น
อ่ะแจ็คเอ้ย
เอามาแจ็คมาพูดนะไหม
บ่ได้ได้ ป้าใส่บาทบ่ได้
ขอบใจเอื้อยเด้อขอบใจป้าเด้อ
มาเฮือนแล้วก็ได้
ใจได้หลายสิป้าเอามือเอามือกินอยู่เฮือนไป
เมื่อเมื่อให้ไปจำกินน้ำน้อง
เมื่อกินน้ำกันนะลูกเด้อให้
ขอบใจป้าไหมขอบใจป้าไหมให้ลุงยม
ป้าบ่เห็นก็เลยบ่ได้กินได้ข้าวปุ้นนะแต่ละเทื่อนะ
ขอบใจป้าไหม
ใจ
ขอบใจป้าก่อน
แม่ก็เห็น
พี่น้อง ตอนนี้ก็มาแต่เฮือนอะไรแล้วขึ้นลุกขึ้น
ขนม
ขนมนี่ใส่ ขนมอ่ะโอเค ให้ไพ่แน่อันนี้ไพ่ให้ บัดละลูก
ไป
โอ้ยลิงให้ไพ่แน่นะ ให้เอ้ยแจม ขอบใจเราจิตี ขอบใจเลย ขนมจีนข้าวปุ้น สีมือเอ้ยลิงทำขนมจีนปลาลงมัน เลี้ยงสำเร็จเด็กน้อย ไป เป็นแม่ออกมาลูก จัดเลย หรือว่าจัดถ้วยบวงถาดละบอล หลังจากมาแต่เอากระปุ่นเท่านั้นลิงกะ กระปุ่นหรือขนมจีนแหละบ้านเฮาแหละ ขนมจีนไทยเนาะบ้านเฮาเอิ้นกระปุ่น เราแจ่มไปดี
สบายดีปะลุงกินข้าวปุ้น
สบายดีพี่น้องกินข้าวป่นปลาเลพี่น้องวันนี้
เป็นอะไรก็ทั้งนะคือนางตักงอกแงกให้
กินขนมบ่กินข้าวป่นกินขนม
หมักขนมเนาะ แล้วก็แควเฮียนนี่อ้าวถ้าพูดกินโอ้ถ้าพูดกินกะปิอีกพี่น้อง เจ้ากะปิอีกบ่มาแซ่บๆแซ่บๆน้ำกันพี่น้องขอโทษขออภัย
แซ่บบ่ลูก
ขากล้องก็ยังมาทันมาเด้อยัง
อ่า
ประมาณเท่าไหร่อีกมาแล้วบ่จอน
มื่นมื่นนี่ไปจ้ะ
สองสามมื้อเนาะพี่น้อง ก็หลายมื้อหลายวันแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวนี่ก็
ลูกชายคิดกินข้าวแล้วเดี๋ยวนี้
เพราะว่าเนื่องจากขากล้องหักนั่น
ลายมือขอโทษขออภัยเด้อ
เอากินกันพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยทุกคนทุกคน
กินกินลงมือแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ทางอาลิงเพิ่นเฮ็ดข้าวปุ้นมื้อนี้ให้ลูกหลานกิน น้องๆกินนั่นแหละ
ไปเลยน้ำ
ปลาเลเพิ่น ปลาเลเพิ่นซื้อข้าวปุ้นมาเนาะ น้ำปลาดุกพี่น้องเอ้ย
ลุงก็ไม่ได้กินซ้ำ นอนเลย
นอนก่อนแล้วให้ได้จงไว้อยู่ติ
ยัง ลงไป
จอนก็บ่กินนะ
อยากนอน
งอกจากนอน สอยจากนอนเนาะ
อยากนอน นอน
โอเคพี่น้องขอโทษขออภัยไหลห้อนพี่น้อง ยังไม่ทันอาบน้ำซ้ำเลิกจากงานมาครับพี่น้อง ขอบคุณ กล้องหน้ากับสีบ่แจ้งไว้ได้พี่น้อง เพราะว่า แบนไฟฟ้าโซลาร์เซลล์พี่น้อง ใส่โซลาร์เซลล์พี่น้องพี่น้อง ใส่สองดอก กินนะพุดกินเป็นลูก ฮะเผ็ดบ่
เผ็ดเนาะ
เผ็ดบ่พุด
เผ็ดปะลุงเลย
เออเลี้ยงอย่าให้เผ็ดนิดนึงเนาะ
เวลาพอเราจะใส่ลายแล้วลูกเอามาให้ลูกน้ำเลย มันจะกินบ่หมดจะหน่อยเลย
ค่อยอัดลง เปิดพอแล้วลูก เปิดกระเป๋าพอนะ นอนบ่จอน
อืม นอน
ว่าหมักกินกับเสือ
หมักเสริม
แล้วก็กิน
ผักเสริมเป็นอันที่ปลูกยากปลูกบ่เป็นบ่เป็นผักเสริมจนหลายสิตาย
เชิญกินไม่ได้เป็น
ถ้าพูดเอามา มาอ้ายมาบ่
เมื่อแล้วเมื่อแล้วยังเหลือแต่มาเฮาแล้วอยู่นะฮะ
ไปเมื่อ
เมื่อเอง
แม่น
อืมเห็นเห็นเมื่อน้ำเช้านี่เห็นเด้
ผมมันยังดำๆเจ็ดเนี่ยพากันหนึ่งเข้า ได้ดัง
มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อุ้มลูกน้ำทาง
แซ่บอมลูกน้ำเผาว่า
เอาลูกไปนอนก่อนไป
มันงอกอยากนอน
อันนี้ให้ไอ้แจมไปให้ไอ้แจมไอ้แจมหมักเลย โอเคพี่น้อง ถ้าพุทธศิลป์ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วถ้าแจ๊อิ่มก่อนน้อง ก็เหลือแต่
แต่แจ็คกันนอน
นอนเนาะ โอเค
เพิ่นก็นอน
เหลือแต่แจม กับแม่เพชรบละเพชรเนาะไอ้เรื่องอย่าเห็ดเพชรหน่อยหนึ่งเนาะพอก็ยังเพชร โอเค เมื่อยบโลกามัน
ไปอยู่
เมื่อยอยู่ ก็บ่เมื่อยบันไดแหละอดทนเอาเขาก็เมื่อย บอกคำว่าเมื่อยแล้วบอกว่าเมื่อยได้ก็ บ่เมื่อยปานใด เอามาเห็นยังเมื่อยก็เมื่อยเมื่อทุกคนนั่นแหละเขาก็ต้องว่าว่าบ่เมื่อย ถ้าเขาบอกว่าเมื่อยเขาก็ติดในใจเลยโอเคพี่น้อง สอนลูกมือละคำสองคำมาแหละ อ่าลาไปลงในลูก
เอาละคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงนี้พบกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องอาอึ่งเป็นมาดิ่งเด้อปะลุงสวัสดีปะลุงไม่ดู
สบายดีพี่น้อง
โอเคพี่น้อง พบพรคลิปหน้า ไปก่อนเลยพี่น้อง บ๊ายบาย